ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ขายดีค่ะขาย
นั่งชิลๆได้เลยเพราะร้านลูกค้าคือน่ารักมาก
ค่ะ
เมนูโปรดของคนที่นี่คือเมนูอะไรคะ
เมนู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราฮอปไปเรื่อย
ไปเรื่ อย
กลับมาอีกแล้วนะคะ กับบรรยากาศที่คุ้นเคยมากๆ
ไม่ไม่คุ้นเลยตรงนี้ไม่มีอะไรคุ้นเลยเอิร์ธ
ไม่คุ้นเลยเหรอ
ไม่ ไม่คุ้น
จะให้คุ้นได้ยังไงก็เพราะว่าตอนนี้พวกเราอยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พี่ถึงอยุธยาแล้วเหรอ
ใช่แล้วเพราะวันนี้เรามาอยู่กับลูกค้าสาขาวัดหนองน้ำส้มนี่เลย
วัดนี่ใช่ไหม
วัดนี้แต่ว่าอุ้ยพี่หมีทำอะไรอะ
เฮ้ยพี่หมียืนรอนู่นแล้ว
ไปไปไปพี่หมีพี่หมีรออยู่
ใช่พี่เห็นแล้วเนี่ยเขายืนมาสักพักหนึ่งแล้วนะ
พี่หมี ยืนมาสักพัก
แล้วสวัสดีใช่แค่ไหน
ไป
ไฮไฟไฮไฟ
พี่หมีมาทำอะไรเนี่ย
ใช่ มายืนอยู่เดี่ยวๆได้ยังไง
มาทำอะไรเข้าไปหาลูกค้าไปไปหาลูกค้าสวัสดีค่ะเดี๋ยวให้ลูกค้าแนะนำตัวได้เลยค่ะ
จ้าเอ่อพี่ชื่อเจนนะคะอ่าขายอยู่สาขาวัดหนองน้ำส้มนะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ค่ะลูกค้าคะตรงนี้ลูกค้าเปิดมานานหรือยังคะ
ประมาณหกเดือนค่ะเริ่มเปิดเมื่อกุมภาค่ะ
อืมก็ถือว่านานเลยนะคะตร่งนี้ลูกค้าขายดีไหมคะ
ใช
ขายดีค่ะขายได้เรื่อยๆค่ะ
อืม
ขายได้ทั้งวันเลยช่วงพักกลางวันโรงเรียนเลิกแล้วก็ช่วงมืดก็ยังขายได้โอ้
อื
ใช่
มลูกค้าก็ตอนมืดนี่คือกี่โมงคะที่ยังมีลูกค้าอยู่
หนึ่งทุ่มสองทุ่มเลยค่ะต้องซื้อไฟมาติดใช่อันนี้จริงๆซื้อไฟมาติดเพราะว่ามันมืด
โอ้ยแต่กลางคืนถ้าเปิดไฟนี่ได้บรรยากาศเลยนะคะ
ใช่นั่งชิลๆได้เลยเพราะร้านลูกค้าคือน่ารักมากเมื่อกี้แบบเข้ามาปุ๊บมองเห็นตั้งแต่หนูเลี้ยวเข้ามาตรงนี้เลยค่ะ
ใช่ ใช่
<laughs> คือน่ารักมากแต่งร้านได้น่ารักมากๆเลยค่ะตรงนี้แล้วเมนูโปรดของคนที่นี่คือเมนูอะไรคะ
เมนูเป็นชาไต้หวัน brown sugar
อื ม
แล้วก็โกโก้แล้วก็เป็นชาไทยชาเขียวก็ขายดีหลายเมนูเลยค่ะ
อืมคือขายดีแทบทุกเมนูเลยใช่
ใช่ ตัว signature ของเราก็ยังคงครองอันดับหนึ่งอยู่เลยนะคะ
ของอยู่ตรงนี้เห็นว่าพี่บอกว่านักเรียนเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
เยอะไหมก็ก็เยอะอยู่นะแต่เป็นบางวันบางวันแบบถ้าช่วงฝนตกก็อาจจะแบบน้อยหน่อยเพราะว่าช่วงฝนตกอ่ะ
อ๋อ
เด็กจะรีบกลับบ้านกันแต่ถ้าไม่ตกนี่คือเยอะ
อื
ว่าแต่ว่าเด็กๆนี่คือชอบกินเมนู
ม
brown sugar อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันหอมมันหวานมันเข้มข้น
โอ้ย
อืมถูกใจเด็กสุดๆเลยนะคะเนี่ยเมนูนี้
คนโตก็กินนะ
เอ้ยเห็นไหม
ร้านจะอยู่ที่หน้าวัดเลยค่ะปักหมุดมาเลยว่าหนองน้ำส้ม ร้านจะเปิดทุกวันนะคะ จันทร์จันทร์ถึงอาทิตย์เลย แล้วก็เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มครึ่ง
ใครที่อยู่วัดหนองน้ำส้มหรือใกล้ๆละแวกนี้อย่าลืมมาทานกันนะคะ ทุกคนรับรองว่าอร่อยทุกเมนูแน่นอน ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
จบกันไปแล้วนะคะกับสาขา
วัดหนองน้ำส้ม
วัดหนองน้ำส้ม ใน อี พี ต่อไปพวกเราจะไปสาขาไหนแล้วเป็นจังหวัดไหนอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้นะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขอตัวพาพี่หมีขึ้นรถไปกันต่อ บ๊ายบาย
ไปกันเลย
อันนี้เป็นของขวัญเล็กๆ น้อยๆ จาก Hop Chafe ค่ะเอามาให้กับลูกค้าเอาไว้ใส่ขายของได้เลยค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้แล้วก็มีของเซอร์ไพรส์ลองไปแกะดูได้ค่ะตัวนี้ใช่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขอขอบคุณพี่เจนมากนะคะ วันนี้ที่ให้เกียรติพวกเราเข้ามาสัมภาษณ์
ยินดีเลยค่ะ
ค่ะ
ทาง